ความคิดที่ไม่ดีถ้ายิ่งผลักหนีมันจะยิ่งติดในหัวเราอีฟว่าทุกคนเคยเป็นแล้วก็เคยพยายามบอกตัวเองว่าอย่านะหยุดคิดเรื่องนี้แต่ทำไมมันก็จะยิ่งชัดเจนในหัวของเราซึ่งปรากฏการณ์นี้ค่ะนักจิตวิทยาจะเรียกว่า White Bear Effect หรือว่าปรากฏการณ์หมีขาวนะคะเกิดจากการทดลองให้คนเนี่ยห้ามคิดถึงหมีขาวแต่ปรากฏว่ามันยิ่งห้ามมันยิ่งปรากฏสิ่งนี้ค่ะเป็นตัวบอกว่าการต่อต้านความคิดเนี่ยไม่ได้ทำให้มันหายไปแต่กลับทำให้มันมีอำนาจมากขึ้นคือถ้าเกิดใครดูหนังเรื่อง Beautiful Mind จะเห็นภาพชัดมากเลยตัวเอกของเรื่องเนี่ยเขาเป็นนักเศรษฐศาสตร์ที่เก่งแต่เขามีปัญหาทางจิตเนาะมีเพื่อนในจินตนาการของเขาอะมาเป็นแบบสิบปีจนวันหนึ่งเขาไปพบแพทย์แล้วก็รู้ตัวว่าเออเพื่อนคนนั้นไม่มีตัวตนคราวเนี้ยพอเขาเดินไปไหนเขาก็ยังเห็นภาพของเพื่อนคนนี้ใช่ไหมเขาก็จะหยุดแล้วก็ตะโกนด่าว่าเออฉันรู้นะว่าเธอมันคือภาพหลอนตัดไปคนอื่นก็แบบชีเป็นไรอะชีบ้าเพราะว่าชีชี้ด่ากำแพงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสุดท้ายการที่เขาทำแบบเนี้ยมันทำให้เขาหายบ้าปะก็ไม่ยิ่งทำให้มันเป็นหนักกว่าเดิมนะคะอยากให้ทุกคนลองนึกภาพตามเราเป็นนักเศรษฐศาสตร์คนนั้นแหละแต่ในเวอร์ชั่นที่มีสติกว่าเรายังเห็นภาพหลอนเพราะว่าเรายังป่วยใช่ไหมแต่ถ้าเราทำเป็นมองไม่เห็นไปโฟกัสกับงานหรืออะไรอย่างอื่นรู้ตัวอีกทีอ่ะลืมนึกถึงไปแล้วลืมนึกถึงเรื่องนี้ลืมคิดถึงเพื่อนคนนี้เพราะฉะนั้นทำไมคะไม่มองก็ไม่เห็นถูกปะพอเราเปลี่ยนโฟกัสของตัวเองใช่ไหมแรกๆเราอาจจะทำได้ยี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงแต่ถ้าเราฝึกฝนไปเรื่อยๆก็หลบเลี่ยงจากความคิดนั้นได้เป็นวันหรือว่าเป็นเดือนแล้วเราควรจะทำยังไงเวลามีความคิดลบๆผุดขึ้นมาทำให้เราเจ็บทางจิตวิทยาค่ะแนะนำว่าให้เรายอมรับการมีอยู่ของมันแทนการผลักไสมันออกไปนะปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเลยโดยไม่ต้องเติมเชื้อไฟอันนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดค่ะอย่างถ้าเกิดเวลาเราโกรธก็อย่าไปขยี้หรือว่าเวลาเราเศร้าก็ให้รู้ว่าเราเศร้าโดยอย่าไปคิดว่าแบบเพราะอะไรทำไมแล้วก็มาทับถมตัวเองนะคะมันก็จะผ่านไปถ้าเราฝึกแบบนี้บ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้เราแยกตัวเองออกจากความคิดได้ว่าอันเนี้ยมันเป็นแค่ความคิดของเราและความคิดก็เป็นแค่ปรากฏการณ์ทางด้านจิตใจเราคือผู้เฝ้าดูไม่ใช่ตัวตนของความคิดนั้นค่ะการฝึกด้วยกระบวนการนี้นะคะก็เหมือนการออกกำลังกายค่ะคือต้องใช้เวลาความใจเย็นแล้วก็การฝึกฝนถ้าเกิดเราทำได้เนี่ยเราจะเอาตัวเองออกจากความคิดแย่ๆได้เร็วขึ้นเสียเวลากับมันน้อยลงแล้วสุดท้ายค่ะเราจะหลุดพ้นไม่เป็นทาสของความคิดอีกต่อไปอย่าลืมว่าความคิดไม่ดีไม่ใช่ศัตรูที่เราจะต้องกำจัดนะแต่มันคือแขกที่มาเยี่ยมเยียนบ้านของเราบางครั้งเราแค่ต้อนรับด้วยสติค่ะไม่ต้องไปพูดไปคุยกับเขาเขาจะได้ไม่ต้องอยู่นานแล้วสักพักเขาก็จะจากเราไปเองนะ